โอ้ย
ยอดแจมแจม
โอ้ยน้ำกระเด็น
A few minutes later.
โคตรเอาอ่ะ อย่าตื่นเต้นดิมึงอย่าตื่นเต้นดิเกม ด้วยกอล์ฟมึงตีได้เลย
ไปดิ
ไอ้เหี้ยเด้งโคตรสูงเลย ตัดฉีกเลยมั้ง ว่านิ้วแม่งหงิกเลยจับ นี่ถ้ากูฉีกนี่กูหมดแล้วอนาคต